เหตุการณ์ที่น่าสนใจเกิดขึ้นในวันนี้ที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ปปง.กับการป้องกันปราบปรามการฟอกเงินและยาเสพติด กมธ.ปปง.ที่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นปัญหาที่ร้อนแรงในตลาดหลักทรัพย์ก็เป็นที่รู้จักกันว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินและการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทย ในวันนี้มีการเผยแพร่ข่าวว่า 7 บริษัทในตลาดหลักทรัพย์ได้มีการขอเลื่อนให้ข้อมูลเพื่อสอบถามเกี่ยวกับการลงทุนและการฟอกเงินซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นปัญหาที่ร้อนแรงในตลาดหลักทรัพย์ก็เป็นที่รู้จักกันว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินและการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทย นายดนุพร ปุณกัน สส.บัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยที่เป็นประธานคณะกรรมาธิการ กมธ.การป้องกันปราบปรามการฟอกเงินและยาเสพติดได้สัมภาษณ์ถึงประเด็นการประชุมกมธ.ว่าวันนี้เป็นการติดตามสแกมเมอร์ข้ามชาติสืบเนื่องจากกระแสข่าวว่ามีเงินสีเทาเข้ามาลงทุนในประเทศไทย โดยผ่านบริษัทใหญ่ๆในประเทศไทยที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นปัญหาที่ร้อนแรงในตลาดหลักทรัพย์ แต่ที่น่าสนใจคือการที่ 7 บริษัทนี้ได้มีการขอเลื่อนให้ข้อมูลเพื่อสอบถามเกี่ยวกับการลงทุนและการฟอกเงินซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสงสัยและเป็นปัญหาที่ร้อนแรงในตลาดหลักทรัพย์ก็เป็นที่รู้จักกันว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินและการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทย นายดนุพรได้เผยว่าเป็นการเชื่อถือในตลาดหลักทรัพย์ว่า 7 บริษัทนี้เป็นบริษัทที่น่าเชื่อถือและไม่มีปัญหาใดๆที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินและการลงทุน จึงได้มีการขอเลื่อนให้ข้อมูลเพื่อสอบถามเพิ่มเติมซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นปัญหาที่ร้อนแรงในตลาดหลักทรัพย์ แต่ที่น่าสงสัยคือการที่ 7 บริษัทนี้ไม่สะดวกเดินทางมาที่กมธ.เพื่อสอบถามเกี่ยวกับการลงทุนและการฟอกเงินซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสงสัยและเป็นปัญหาที่ร้อนแรงในตลาดหลักทรัพย์ก็เป็นที่รู้จักกันว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินและการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทย นายดนุพรได้เผยว่าเราจะเปิดประชุมกรรมการอีกครั้งหนึ่งเมื่อบริษัทเอกชน พร้อมที่จะเข้ามาที่ประชุมกรรมาธิการเพื่อสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการลงทุนและการฟอกเงินซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นปัญหาที่ร้อนแรงในตลาดหลักทรัพย์ แต่ที่น่าสงสัยคือการที่บริษัทเอกชนไม่สะดวกเดินทางมาที่กมธ.เพื่อสอบถามเกี่ยวกับการลงทุนและการฟอกเงินซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสงสัยและเป็นปัญหาที่ร้อนแรงในตลาดหลักทรัพย์ก็เป็นที่รู้จักกันว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินและการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทย นายดนุพรได้เผยว่าเราต้องเชื่อใจบริษัทเอกชนเหล่านี้ว่าเป็นคนดีและไม่มีปัญหาใดๆที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินและการลงทุน จึงได้มีการขอเลื่อนให้ข้อมูลเพื่อสอบถามเพิ่มเติม ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นปัญหาที่ร้อนแรงในตลาดหลักทรัพย์ แต่ที่น่าสงสัยคือการที่บริษัทเอกชนไม่สะดวกเดินทางมาที่กมธ.เพื่อสอบถามเกี่ยวกับการลงทุนและการฟอกเงิน ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสงสัยและเป็นปัญหาที่ร้อนแรงในตลาดหลักทรัพย์ ก็เป็นที่รู้จักกันว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินและการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทย นายดนุพรได้เผยว่าเราต้องเชื่อใจบริษัทเอกชนเหล่านี้ว่าเป็นคนดีและไม่มีปัญหาใดๆที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินและการลงทุน จึงได้มีการขอเลื่อนให้ข้อมูลเพื่อสอบถามเพิ่มเติม ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นปัญหาที่ร้อนแรงในตลาดหลักทรัพย์ แต่ที่น่าสงสัยคือการที่บริษัทเอกชนไม่สะดวกเดินทางมาที่กมธ.เพื่อสอบถามเกี่ยวกับการลงทุนและการฟอกเงิน ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสงสัยและเป็นปัญหาที่ร้อนแรงในตลาดหลักทรัพย์ ก็เป็นที่รู้จักกันว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินและการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทย นายดนุพรได้เผยว่าเราต้องเชื่อใจบริษัทเอกชนเหล่านี้ว่าเป็นคนดีและไม่มีปัญหาใดๆที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินและการลงทุน จึงได้มีการขอเลื่อนให้ข้อมูลเพื่อสอบถามเพิ่มเติม ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นปัญหาที่ร้อนแรงในตลาดหลักทรัพย์ แต่ที่น่าสงสัยคือการที่บริษัทเอกชนไม่สะดวกเดินทางมาที่กมธ.เพื่อสอบถามเกี่ยว